สวัสดีครับสวัสดีนี่วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชโชว์โฉนดกันเลยจะพามาดูที่แปลงนี้นี่ไร่ครึ่งไร่ครึ่งรีวิวอย่างนี้เลยไร่ครึ่งน้ำไม่ท่วมด้วยนะแล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ตก20กว่าแปลงอ่ะขายไปแล้วเหลือแปลงเดียวตรงนี้นะครับไร่ครึ่งเนี่ยขายอยู่670,000 60 670,000แล้วเป็นโฉนดคุดแดงด้วยผืนนี้แหละผืนนี้ไอ้ผืนยาวๆอย่างนี้แหละ อยู่ที่อำเภออู่ทองสุพรรณบุรี ไปเดี๋ยวผมพาไปชมว่าเป็นยังไงบ้างตามผมมาครับมากับกล้องก่อน อ้าวไป ดูหน้าผมนานๆมันจะเบื่อไปดูที่ดินกันดีกว่า เดี๋ยวขอจับไม้จับมือกล้องให้ดีให้ชัดเจนก่อนนี่แปลงนี้ครับ แปลงนี้1 ไร่ครึ่งอยู่ที่อำเภออู่ทองสุพรรณบุรีไม่ได้ไกลกรุงเทพอะไรนักหนาเลย100 กว่ากิโลขับรถแป๊บเดียวก็ถึง ให้ดูเพื่อนบ้านก่อนนี่เห็นไหม นี่เพื่อนบ้านแปลงที่ผมมาจอดรถนี่ถือวิสาสะมาขออนุญาตเจ้าของที่มาจอดหน่อยแล้วกันขายไปแล้วแปลงนี้ก็ขายไปหมดแล้วข้างหลังเริ่มสร้างบ้านแล้วนะครับสร้างบ้านกันโอ้เยอะแยะแล้วนะแปลงเนี้ยใครที่ไม่ชอบเดินทางไกลๆผมว่าก็เหมาะนะชั่วโมงครึ่งถึงนะเอาง่ายๆ100 กว่ากิโลอ่ะเนาะ100 กว่ากิโลถึงแล้วอย่างที่พูดว่ามันเป็นโฉนดคุดแดงนะไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยซื้อไปใครจะมาแย่งเราได้ไหมจะเวนคืนได้ไหม ซื้อไปแล้วเราก็ส่งทอดลูกหลานได้นี่แปลงนี้นี่ แปลงนี้ อันนี้เป็นแปลงแม่นะโฉนดอยู่ข้างในเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน มันต้องดูดิครับ ไม่ดูไม่ได้ เหลือแปลงสุดท้าย นี่มาท่าสุดท้ายเลย1 ไร่ 2 งาน 7 ตารางวา นี่แปลงสุดท้ายเลย นี่แปลงเนี้ยนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนหน้ากว้างก่อนหน้ากว้างติดถนนก็ประมาณสัก40 เมตร น้ำมีไฟมีนะประปามันมีแต่หญ้ามันขึ้นทับไปหมดแล้วนะครับหันหน้าตรงนี้คือทิศเหนือ เนี่ยทิศเหนืออยู่ตรงเนี้ยนะครับไอ้มะม่วง2ต้นนี่เห็นไหมอยู่ในที่เรานะนี่ให้ดูประปาก่อนดูกันแบบความรกเลย ท่อไฟฟ้าเนี่ยนะประปาฝังใต้ดินเรียบร้อยแล้วอันนี้คือถนนสาธารณะนะห่างจากถนนลาดยางเนี่ยข้างหน้าเป็นหมู่บ้านมีมินิมาร์ทเล็กๆมินิมาร์ทแบบชาวบ้านชาวบ้านโชห่วยแบบชาวบ้านชาวบ้านนะ เนี่ยเริ่มจากเสานี้เนี่ย ไปถึงเสาไฟเนี่ยประมาณ40 เมตรได้นะครับแล้วก็ลึกลงไปนะไปชนรั้วเขาเลยไอ้ธงชมพูเห็นธงชมพูไหม เนี่ยลองดูแล้วกันครับธงชมพูจากนี่ก็ประมาณสัก 60-70 เมตรได้นะได้มะม่วง2ต้นนี้ไปเลย นี่คือดูหลักตรงนี้ไว้นะนี่นะครับ เนี่ยท่อประปา ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าที่นะแล้วก็ได้วิวภูเขาอย่างนี้นะครับอู่ทองเนี่ยนะมันอยู่ตำบลพระพาชัยอันเนี้ยตำบลพระพาชัยอำเภออู่ทองห่างจากโรงพยาบาลคนแก่คนเฒ่าเนี่ยมาอยู่เนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกครับประมาณสัก10 นาที15 นาทีก็ถึงแล้วนะก็ถือว่าประมาณ15 นาทีอะนะไปโรงพยาบาลไปตลาดนัดมีห้างด้วยนะมีห้างโลตัสอยู่ด้วยนะในตัวอำเภออู่ทองอะนะ ไม่ได้ไกลมากแล้วครับข้อดีมีข้อเสียมีแต่ผมบอกเลยนะมัน1 ไร่ครึ่งเนี่ยเขาขาย670,000เนี่ยท่านอาจจะไปเจอไร่100,000กว่าบาท200,000กว่าบาทผมอยากให้ท่านไปดูตรงนู้นก่อนถ้าไม่ชอบแล้วค่อยมาตรงนี้ประหยัดเงินท่านด้วยนะซื้อที่นี่บางที เศรษฐกิจอย่างนี้เงินทองหายากนะทำอะไรต้องตัดสินใจเยอะๆนะครับไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตัดสินใจด้วยอารมณ์อะไรซื้อด้วยอารมณ์มันก็ได้แบบอารมณ์มานะคือลมมันก็รู้นี่มันพัดไปพัดมาวันนี้ชอบพรุ่งนี้ไม่ชอบเพราะฉะนั้นซื้ออะไรให้ซื้อด้วยเหตุผลดีกว่านะ600,000 กว่าบาทนี่เก็บกันบางทีบางคนก็หลายปีนะเพราะฉะนั้นอยากให้มีสติในการซื้อที่นะอย่าใช้อารมณ์ในการซื้อที่ใครที่มาดูที่เนี่ยมีพ่อแม่มาด้วยมีลูกมาด้วยมี ครอบครัวมาด้วยเนี่ยช่วยกันเตือนสตินะอย่าใช้อารมณ์ดูดีๆเลือกดีๆไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนหลอกได้นะต้องใจเย็นๆนะครับอย่าให้อารมณ์หลอกเรานะอย่าให้คนขายหลอกเราได้ นี่มาถึงตรงนี้ นี่ เห็นหลักหมุดไหมครับ นี่แล้วก็ตรงขึ้นไปยันชนรั้วเขาเลยนะหญ้าจะรกนิดนึงช่วงนี้แถวนี้ไม่ต้องซื้อแล้วครับมันไม่มีขายแล้วหมดแล้วนะครับแปลงนี้ถ้าไม่หลุดจองมาตั้งแต่แรกๆก็ไปหมดแล้วนะครับนี่แหละสำหรับข้อมูลคือแปลงนี้ ที่ผมบอกไงเขาสร้างบ้านกันแล้วเดี๋ยวมีเพื่อนบ้านมาอยู่แน่นอนนะท่านอยู่เนี่ยไม่ได้แบบโดดเดี่ยวแน่นอนนะ บางคนเขาซื้อปีนี้ เก็บไว้ก่อนนะเก็บเงินซื้อที่ปีนี้ก่อนปีหน้าค่อยปลูกบ้านมันจะเป็นอย่างนี้บางทีบางคนเก็บเงินหลายรอบนะ ทำยังไงก็ได้ขอให้มีบ้านมีที่ก่อนมีที่ก่อนแล้วเดี๋ยวมีบ้านตามมาดินนี่ทำการเกษตรได้นะบางคนบอกโอ้ยไร่ครึ่งนี้ฉันปลูกบ้านไม่ไหวต้องใครจะไปดูไหวฉันอยู่กันแค่2คนตายายก็ปลูกบ้านพอสมควรนะดิที่เหลือท่านก็ ปลูกต้นไม้ปลูก พืชผักสวนครัว พืชแบบเก็บกินระยะสั้นๆนะเก็บเกี่ยวระยะสั้นๆ กะเพราโหระพาอะไรอย่างนั้นนะผักสวนครัวที่เป็นพืชล้มลุกนะแล้วพวกไม้ยืนต้นไม้ผลท่านก็ปลูกเอาขนุนน้อยนาชมพู่ละมุดอะไรก็ว่ากันไปนะมะม่วงอะไรก็ว่ากันไปนะเพราะฉะนั้น แค่นี้มันก็มีความสุขแล้วนี่ไร่ครึ่งนี้ก็ดูไม่ไหวนะดูไม่ไหวเหมือนกันมันเยอะนะทำไปเล่นไปมันหลอกตาเรานะครับแต่แปลงนี้จุดเด่นคือน้ำมันไม่เคยท่วมสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณสัก60 เมตรได้แล้วก็เปิดหน้าต่างมาท่านก็จะเห็นวิวอย่างเงี้ย วิวแบบภูเขาอะด้านหน้านี่คือถนนลาดยางนะ คิดอะไรไม่ออกนะท่านจับพิกัดเองเลยนะวัดเขาดีสลักเปิดเลยเปิด Google Map เลยวัดเขาดีสลักอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีเปิดปุ๊บเจอวัดแล้วบวกมาอีกประมาณ2 กิโลถึงแปลงนี้เลยนี่บอกรายละเอียดอย่างนี้เลยนะครับนี่หันมาด้านนี้ก็เจอหุบเขาอย่างนี้ เห็นไหมมองไปก็มีแต่ตรงต้นตาลเพียบเลย อ่ะโอเคแค่นี้คร่าวๆนะครับสำหรับคนที่ชอบนะชอบยังไงก็ทักกันมาแล้วกันเนาะ เบอร์โทรให้ไว้ข้างบนนะครับ ID Line ให้ไว้นะเอาไว้ทักกันแล้วกันนะครับนะถ้าชอบแล้วค่อยตัดสินใจแล้วกันอยากให้ท่านดูที่เยอะๆพูดไม่ได้ประชดประชันอะไรนักหนาหรอกครับผมไม่ได้ประชดท่านแต่เพียงแต่ว่าจะซื้อที่ให้ดูเยอะๆนะไม่อยากให้ ใช้อารมณ์ซื้อผมเจอมาเยอะไงผมขายมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันแปลงแล้วซื้อวันนี้อีกเดือนนึงคุณบอยฝากขายหน่อยซื้อมันง่ายขายมันยากนะครับ ซื้อมันง่ายขายมันยากจริงๆนะครับบางทีท่านจะขาดทุนด้วยซ้ำนะครับบางทีซื้อ10 บาทเงี้ยไปขาย9 บาทอย่างเงี้ย8 บาทเงี้ยก็จะขาดทุน อ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับแปลงนี้1ไร่ครึ่งนะครับ1ไร่ครึ่งโฉนดคุดแดง 670,000นะครับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีไปแล้วโชคดีโชคดีครับสวัสดีใครชอบฝากพิมพ์999ผมบอยเศรษฐีนักล่าหน่อยเนาะ ไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับ